สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบลำโพงบลูทูธเป็นกล่องกันน้ำกันอีกแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าผมรื้อออกมาอัปเกรดใหม่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นกล่องกันน้ำที่ผมทำมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว น่าจะประมาณครึ่งปีแล้วมั้ง ครึ่งปีแล้ว แล้วก็ มันก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยเอามาอัปเกรดซะหน่อยเพื่อว่าอยากจะให้แบตมันอึดขึ้น ผมก็เลย รื้อมันออกมาอีกรอบนะครับ โดยผมไปได้แบตอันใหม่มานี่ครับ เป็นแบตโน้ตบุ๊กครับ เป็นแบตโน้ตบุ๊กมือสอง ซึ่งผมไปซื้อจากในกลุ่ม ในกลุ่ม Facebook มาเขามาขายก้อนละห้าบาท <laughs> แม่งก็ถูกก้อนละห้าบาทหมดนี่ ถ้าหมดนี่ก็คือกี่ก้อนวะเนี่ย แต่เนี่ยอันนี้ก็คือมีแปดก้อนละ แปดก้อนก็สี่สิบบาทเอง เนี่ยก้อนละห้าสี่สิบบาท แล้วก็ BMS อีกตัวหนึ่ง BMS อีกตัวหนึ่งก็ ประมาณ ยี่สิบสามสิบบาทมั้งเนี่ย ประมาณสามสิบบาท BMS รวมๆแล้วแบตก้อนนี้ผมก็ได้มาราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับ ก็คือผมแต่ว่าแบตผมสั่งมาร้อยก้อนเลยนะ พอร้อยก้อนเขาก็คิดค่าส่งร้อยหนึ่งก็ตกประมาณก้อนละหกบาท อืม นี่ครับ แต่ว่ามันเป็นแบตมือสองนะ ไม่ใช่แบตมือหนึ่ง ผมก็ลองเอามาเช็คดูแล้วเนี่ย จริงๆผมมีเครื่องมือวัดอยู่ ผมมาวัดดูเนี่ย แบบก้อนเนี้ยคู่เนี้ย ไอ้สองก้อนนี้นะมันมันคู่หนึ่งมันติดกันเนี่ย คู่เนี้ยผมวัดได้ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์เนี่ย คู่หนึ่งสามพันนี่ก็สามพัน คู่ละสามพันก็ถ้าชุดนี้ก็ตกประมาณสิบหกโวลต์สามพันมิลลิแอมป์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สิบหกโวลต์สามแอมป์เนี่ย ถ้ามันได้จริงเอาผมตีขี้หมูขี้หมาแล้วกัน สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มันต้องได้แน่นอน ก็น่าจะอึดอยู่ ก่อนอันนี้ผมใช้แบตสว่านไฟฟ้า ซึ่งแบตสว่านไฟฟ้าตัวนี้มันแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เอง เนี่ย แล้วมันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ โอเค เรามาดู ตัวตู้กันดีกว่า ตัวตู้นี้ผมจะใช้กล่องกันน้ำครับ เป็นกล่องกันน้ำ ขนาดห้าคูณสิบนิ้ว นี่ แล้วผมก็มาทำการเจาะ เจาะด้านหลังใส่ passive สามนิ้วเข้าไป เจาะใส่ passive สามนิ้ว แล้วก็ใช้แอมป์ตัว ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ในการประกอบครับ แล้วผมก็เดินสายอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น passive เอาไอ hole saw เข้ามาเจาะเลยตรงนี้ hole saw เจาะแล้วก็ตัดตัดแต่งมัน แล้วก็เวลายึดแล้วก็สกรูยิงเลย แต่ว่าตรงขอบขอบตรงเนี้ย ผมจะแปะกาวสองหน้าไว้นะ มันยังอุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวผมว่าจะเอาซิลิโคนยิงเข้าไปเลย แต่จะเอาซิลิโคนอัดเข้าไปเลยตามขอบเนี่ย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าลมมันยังรั่วอยู่ครับ ตู้นี้ มันก็เลยจะไม่กันน้ำดีที่สุด แล้วก็พวกตรงสวิตช์พวกนี้จริงๆเดี๋ยวผมต้องเอาซิลิโคนยิงให้หมดเลย เนี่ย เอาซิลิโคนมาอัด ให้มันเป็น ให้มันอุดลมรั่วให้หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำครับ วันนี้มาประกอบให้ดูกันก่อน ส่วนหูหิ้ว หูหิ้วก็ได้มาประมาณ สามสิบ บาท แต่ว่าสั่งร้านต่างประเทศนะ หูหิ้วอันนี้มันน่าจะเป็นหูหิ้วลิ้นชัก อืม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนลำโพง ลำโพงผมจะใช้ลำโพงของดอกอะไร P P L E S อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ P L E S เนี่ย มันเป็นดอกขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว ตัวนี้นะเป็น full range สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว เพราะว่ามันก็โอเคนะ เบสอาจจะไม่หนักมากมาย เพราะว่าดอกมันแค่ สอง นิ้ว แต่ดูมันออกแบบดิ ผมว่ามันออกแบบได้ดีมากเลย แม่เหล็กหนามาก แล้วก็เป็นแม่เหล็กสองก้อน พวกที่เป็นแม่เหล็กสองก้อนคือมันจะออกแบบ full range ได้ดีนะ เท่าที่ผมลองฟังดูนะ เท่าที่ผมฟังมันจะมีดอกของออร่า ดอกออร่าสามนิ้วอ่ะ อันนั้นก็เป็นแม่เหล็กสองชั้น เนี่ย แม่เหล็กสองชั้นตัวนั้นผมก็ว่ามันโอเคนะ เสียงดีด้วย แต่ตอนนี้ราคาขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้ว ดอกออร่า ส่วนไอ้ดอกอันนี้ยังถูกอยู่นะ ประมาณ เก้าสิบ บาท ตัวนี้ มันจะสเปคมันจะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่โอห์มกี่วัตต์จำไม่ได้ครับ ส่วนตัวนี้แหลม แหลมอะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้ผมก็สั่งจากร้านต่างประเทศมา ไม่ใช่แหลม เอช เค ด้วย เพราะ เอช เค มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหม แต่ไอ้แหลมตัวนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศแพงอยู่นะ คู่นึงเนี่ยสองดอกเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท หรือ สองร้อยหกสิบ นั่นแหละ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน คู่หนึ่งแพงอยู่ แต่ตัวนี้มันรู้สึกมันจะ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ สี่ โอห์ม คล้ายๆ เอช เค แหละ แต่ว่ามันมี heat sink ไง เห็นไหม มันไม่ค่อยเหมาะกับตู้นี้หรอก เพราะว่ามันรุนแรง เนี่ย มัน มันดังดีครับ มันดังดีนะ แต่เสียงผมว่ามันก็พอๆกับ เอช เค สองนิ้วแหละ แต่มันมี heat sink มันเลยทำให้ดูว่ามันเหมาะที่จะแบบอัดวัตต์ให้มันเยอะๆกว่านี้ครับ แต่ว่าผมใช้แอมแค่ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที มันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แหลมที่ดีขนาดนี้ก็ได้ จริงๆตู้แค่เนี้ย เอาแหลมกะโหลกกะลามาใส่ก็ได้ แต่นี่ผมดันใช้ของดีเลย นึกไปนึกมาก็เสียดายเหมือนกัน <laughs> เพราะแหลมผมแต่ละตู้มันจัดจ้านจริงๆเลย จัดจ้านจะสุดๆเลยตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เวลาแปะผมก็จะเอากาวสองหน้าแปะเหมือนกันนะ กาวสองหน้าแปะด้านหน้าก่อน แล้วก็ค่อยๆยึดสกรูเข้าไป ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันยังลมรั่วอยู่ เดี๋ยวว่าผมจะต้องอัดซิลิโคนให้หมดเลย ผมอยากจะทำเป็นตู้ปิดแบบโยนลงน้ำได้เลยอะ ถ้าทำได้นะ แต่เนี่ยแต่ว่าดอกมันดอกกระดาษคงจะโยนลงน้ำไม่ได้หรอก อืมแต่ว่าให้มันกันฝนได้ก็พอ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบฟังเสียงกันดูดีกว่า ส่วนไอ้แบตผม <laughs> ประกอบมันจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะเอาเนี่ยเอาแค่ใช้งานได้พอมันก็จะเป็นสิบหกโวลต์ครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู ตัวเนี้ยมันก้อนละ สามจุดเจ็ด แต่ว่าเวลาชาร์จเต็มอ่ะมันจะอยู่ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสอง โวลต์ก็มันก็จะประมาณ สิบหกจุดแปด โวลต์มั้งแต่ว่าอันนี้อันนี้มันยังไม่ได้ชาร์จหรอกมันชาร์จไป มั่งไม่ชาร์จมั่งเดี๋ยวลองวัดดูแล้วกันว่ามันได้กี่โวลต์ นี่ครับเอาไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องกระตุ้นมันนะถ้าไม่ขึ้น นี่ครับมันอยู่ที่สิบหกโวลต์พอดีเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองใช้ให้หมดแล้วลองชาร์จผมไม่ได้ไม่ได้ balance ก่อนด้วย <laughs> ที่จริงสมควรจะต้องเอามา balance กันก่อนนะแบตพวกเนี้ยแต่ผมมองว่าแบตมันดีอ่ะแบตโน้ตบุ๊กยังไงมันไม่ค่อยใช้แบตกระจอกกระจอกมาผลิตประกอบโน้ตบุ๊กหรอก มันจะใช้แบตคุณภาพดีมาประกอบ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันดูดีกว่าโอ้ส่วนแอมเดี๋ยวอธิบายเรื่องแอมก่อน ตัวนี้จะเป็นแอมห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ครับ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที โดยผมโมคาปาตัวเป้งๆเข้าไปด้วยเพื่อให้มันดูหล่อจริงๆมันก็ช่วยได้อยู่นะแต่คงช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าดอกมันเล็กคือคือถ้าดอกเล็กๆสามนิ้วสองนิ้วเงี้ยไม่ต้องไปโมมันหรอก โมไม่ต้องขนาดนี้หรอกอืมมันก็ขับได้อยู่แต่ว่าการที่เราโม โมมันเพื่อเพื่อเท่ครับเอาง่ายๆไม่มีอะไรหรอกครับเพื่อความเท่เพื่อความสบายใจของเราเพราะว่าเวลาเราอัดเบสหนักๆไฟมันจะได้ไม่ตก ผมก็เลยโมคาปาเข้าไปตรงนี้ตัวหนึ่ง เป็น หนึ่งหมื่นไมโครยี่สิบห้าโวลต์ เฮ้ยแต่ทำไมเขย่าแล้วสั่นๆอะไรสั่นวะเดี๋ยวเปิดแล้วดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ได้ โอเคเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะเห็นไฟยุ่งเหยิงอย่างนี้ สภาพตู้เหมือนตู้ผมจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย แต่ว่าแต่ ตู้มันอาจจะดูขี้เหร่แต่คุณภาพเสียงมันไม่ขี้เหร่ตามตู้นะครับ <laughs> เสียงดีทุกตัวถ้าผมประกอบ โอเคเดี๋ยวเราจะประกอบกันผมต่อสายไว้แล้วล่ะ แบตผมต้องทำเป็นประมาณนี้ไง ไม่งั้นมันจะติดมันจะติดแม่เหล็ก คือเวลาประกอบมันต้องอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยต้องใส่อย่างเงี้ยเพราะว่า ตรงนี้มันมีลำโพงตูดแม่เหล็กไง มันชนไง ตอนแรกผมว่าจะเอาแบตสว่านไฟฟ้าไงใส่สองก้อนมันใส่ไม่ได้ครับเพราะว่ามันชนกับ มันชนกับตูดลำโพงครับก็เลยต้องต้องโมอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะต้องจัดสายให้มันแอบแอบหน่อย ไม่ให้มันไปชนกันโอเคเดี๋ยวเราประกอบกันแป๊บหนึ่งจะได้มาลองเสียงกันเนาะ นี่อันนี้ก็ต่อขนานกันนะลำโพงชุดนี้ก็ขนานกันอันนี้อันนี้ขนานกันนี้อันนี้ก็ขนานกันนี้ส่วนคาปาใช้ สองจุดสอง ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ ซื้อมาตัวละห้าบาท เดี๋ยวเราประกอบกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่ม โดยการทำการ แปะกาวสองหน้าตัวแบตเตอรี่ไว้ด้วย นี่ครับ ก็มันก็จะเป็นแบตสีส้ม พอเป็นแบตสีส้มมันก็เลยทำให้ดูว่า โอ้ แบตน่าจะอืดว่ะ ถ้าแบตสีส้ม ถ้าแบตสีฟ้ามันดูยังไงไม่รู้ดูงานจีนมากๆเลย ถ้าแบตสีฟ้า แต่พอเป็นแบตสีส้มแล้วมันจะดูเป็นแบบว่า หรูครับ ดูหรู ดูเหมือนว่าแบตมันจะอึดครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะ ว่ามันจะอึดจริงหรือเปล่า เพราะว่าแบตผมเพิ่งจะประกอบ แต่ตอนนี้ผมก็อัดไปเลยหกก้อนครับ นี่ แล้วก็ต่อเสร็จมันก็เลยจะสภาพลกๆเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียงกันก่อน ว่าใช้ได้ไหม นี่ครับ เพลง Eren Walker เวลาเปิดปั๊บ มีไฟสีแดงติดด้วยตรงนี้ แน่ ไฟสีแดงทำให้มันดูมีชีวิตชีวา แต่ว่าดูเหมือนแบตหมดอย่างก็ไม่รู้ เพราะมันเป็นสีแดง โอเค เดี๋ยวลองก่อน โอเค ใช้ได้ครับ มีเสียง อันนี้เสียงแหลม ปอกปอกปอกเลย เป็นไง ป๋อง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 เลย โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันก่อนนะ เดี๋ยวประกอบ แป๊บหนึ่ง โอเค หยุดไว้ก่อน ขอยึด ยึด ยึดสกรูก่อน ที่จริงผมจะจำเป็นจะต้องเอา กาวสองหน้าแปะรอบนี้ด้วยนะ เพื่อว่ามันจะได้อุดรู อด อุดรู อุดลม อุดให้มันเป็นสูญญากาศ มันจะได้ลมไม่ ลมไม่รั่วครับ ถ้าลมไม่รั่วแล้วมันจะได้ มันจะได้เบส มันจะได้ไม่ต้องเปิดมาก แต่ว่า มันจะดังดีครับ พวกที่บางทีเราสังเกตไหม ถ้าเป็นพวกแอม พวกตู้ เจ บี แอล อ่ะ มันจะทำสูญญากาศได้ดีมากเลย และแอมมันก็วัตต์ไม่จำเป็นต้องเยอะ วัตต์มันจะแค่สิบวัตต์ ยี่สิบวัตต์แค่นั้นแหละ แต่เบสมันไม่ธรรมดาเลย เบสมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย ที่มันดังดีขนาดนั้นแล้ววัตต์มันไม่เยอะเนี่ย เพราะว่ามันอุดระบบได้ดี มัน เจ บี แอล มันจะเป็นลำโพงกันน้ำใช่ปะ มันทำสูญญากาศได้ดีมากเลย เบสมันก็เลยตึ๊บมากเลย โดยไม่จำเป็นต้อง วัตต์สูง แต่สำหรับงาน ดี ไอ วาย อย่างพวกเราอ่ะ แม่งบ้าพลังกันอย่างเดียวแหละ ต้องเน้นวัตต์ให้เยอะๆอย่างเดียวแหละ เน้นบ้าพลังกันครับ สำหรับงาน ดี ไอ วาย อย่างพวกเรา แบตต้องเยอะ แบตต้องเยอะ แอมต้องวัตต์เยอะๆ มันจะได้รุนแรง แต่ว่างาน ดี ไอ วาย ของผมครับ ไม่ธรรมดาหรอก มาฟังเสียงกัน เสร็จแล้ว เป็นไง นี่ เอา เอา เอากล้อง กล้องไม่เห็น อ้าว ดูนะ เสียงดีอยู่แล้วครับตู้นี้ เป็นไง เดี๋ยวจะให้ดูว่าแหลมมันจัดจ้านขนาดไหน เร่งแหลมนะ <laughs> แหลมแม่งแสบหูมาก เอาแหลมลงนะเดี๋ยวจะได้อัดเบส เอาแหลมลงครับเอาแหลมเปิดนิดเดียวเนี่ย อันนี้แหลมนิดเดียวนะ เดี๋ยวจะอัดเบสครับอัดเบส เป็นไง ความกระพือของดอก ดูด้านหลัง ด้านหลัง passive passive อืม โอ้โห เบสตัวนี้มันจะมันจะไม่ค่อยรุนแรงครับมันจะออกนุ่มๆครับเพราะมันเป็น passive อะ เพราะว่า passive มันน่าจะต้องแข็งกว่านี้ เบสมันน่าจะดีกว่านี้ ตอนนี้ passive มันยังไม่แข็งเท่าไหร่เพราะว่ามันนุ่มไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แหลมผมแหลมผมว่ามันเยอะไปครับจริงๆถ้าจะให้ดีอาจจะต้องโมแหลมใหม่ใส่คาปาค่าที่มันละเอียดกว่านี้ เพราะว่าแหลมมันใส่ต้องสองดอกไง แหลมมันเยอะไปหน่อยแต่ว่าเราก็ลดลงได้ครับโอเคนะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ลองเพลงขวัญใจคนขายแรงสักนิดหนึ่งดีกว่ามั้งเนี่ย เพราะว่าผมต้องลองฟังเพลงเพลงลูกทุ่งด้วย เพราะว่าจะได้เช็คว่าเสียงกลางมันขนาดไหน ขวัญใจคนขายแรงนะ ตอนนี้ยอดวิวก็ถล่มทลายแล้วครับ สามหมื่นหกพัน ผมฟังตั้งแต่ ตั้งแต่ยอดวิวหลักหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยแหละ จนเดี๋ยวนี้ยอดวิวมันถล่มทลายครับ เก้าปี สามหมื่นหกพัน
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ
โอ้ยสั่นสั่น
พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ
โอเคนะ
ความหวังแม้ไกลสู้ทน
เสียงจะประมาณนี้แหละ
แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง
แหลมจัดจ้าน
บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารุค่าของคน
เดี๋ยวรออุดให้ดีครับแล้วก็
บางครั้ง เหน็ดเหนื่อยเหลือทน
มาฟังกันใหม่นะครับโอเคนะ
ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละส่วนตู้ตัวนี้แหละมันงบก็ไม่แพงหรอกอยู่ประมาณ ประมาณพันต้นๆพันกลางๆครับกับการประกอบตู้เนี้ย ตัวนี้ไม่แพงครับ โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม